สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้เรามา random นะคะ มาดูพลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาเจอคลิปนี้มาดูว่า เป็นพลังงานแบบไหนนะคะ แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้เนาะ ขอดูพลังงานของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาเจอคลิปนี้ คุณน่าจะเป็นคนที่แบบ มีความกระตือรือร้นนะคะ ในการที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ตัวเองชอบนะคะ มีสิ่งที่ตัวเองหลงไหลนะ คือคุณเป็นนักสู้อะ พลังงานของคุณนะ คุณอาจจะเจอปัญหา เจออุปสรรคนะคะ แต่คุณไม่เคยยอมแพ้นะ คุณเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ไม่กลัวอะไร อดทนนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ คือนกเห็นถึงความเป็นนักสู้ของคุณ นะ พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไร นี่ไง นกมองว่าความรักของคุณกำลังจะแบบ พุ่งทะยาน หมายถึงว่ามันจะดีขึ้น จะไปต่อ จะเดินหน้านะคะ จะมีการ พัฒนาไปอีกระดับหนึ่งเนาะ หรือว่ามีการเดินทางมาหามาเจอกันก็ได้นะคะ บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ จะต้องมีการเดินทางถึงจะมาเจอกันได้นะ ก็มีโอกาสแหละได้เดินทางนะคะ เป็นไพ่ของการเดินทาง คุณหรือเขาก็ได้เนาะ ถ้าเกิดว่ามีการปิดกั้นนะคะ มีกำแพงกักขังตัวเองนะคะ หรือว่ามีความกลัวบางสิ่งบางอย่างไม่ออกจาก ตรงนั้นได้นะคะ หรือว่า ปิดกั้นตัวเองเนี่ยนะ ก็จะมีการค่อยๆเปิดใจละนะคะนะ มีการค่อยๆเปิดใจความรักก็เลยเริ่มที่จะแบบพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้เนาะ มันมีการขยับเกิดขึ้นนะคะ โอ้โห ก็คือไพ่ใบนี้นะคะ นกมองว่า มีการพัฒนาจริงๆนะ ความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะชัดเจนนะคะ กำลังจะมี ความมั่นคงมากขึ้น มีการคิดวางแผน สำหรับ อนาคตในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาก็อาจจะคิดแล้วนะคะว่าเขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณเนาะ เนี่ยเหมือนกับ บางคนน่ะอาจจะคบกันมานานหรือว่ากว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้นะคะคุณก็อดทนเขาก็อดทนเหมือนกันนะคะหรือว่า ถ้าเพิ่งคบเพิ่งคุยกันได้สักพักหนึ่งนกก็มองว่า มีความตั้งใจแล้วก็มีความพยายามที่จะอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้เนาะปกป้องอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย มีความ เขาเรียกว่าอะไรมีจิตใจที่อยากจะพิชิตความสัมพันธ์นี้นะคะ มีจิตใจที่แบบ กล้าที่จะเผชิญกับอุปสรรคนะคะที่มีเนาะคือไม่กลัวต่ออุปสรรคนะคะก็ น่าจะมีอุปสรรคแหละในความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์นะรวมถึงความรักครั้งนี้ด้วย อาจจะมากจะน้อยนะแล้วก็อุปสรรคก็แตกต่างกันไปนะคะซึ่งนกมองว่า รางวัลแห่ง ความอดทนนะคะ ก็หวานหอมเนาะเป็นรางวัลที่แบบชื่นใจนะเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมา ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะแบบ มีความสุขมากขึ้น ถ้าความรักของคุณดีอยู่แล้วก็จะดีมากขึ้นนะถ้ามีปัญหามีอุปสรรคนกมองว่าเนี่ยดูสิรางวัลของคนที่ต่อสู้นะคะของคนที่อดทนกำลังจะ เป็นของคุณนะคะเนาะ มีแต่ไพ่ครอบครัวขึ้นมาเห็นปะก็คือแน่นอนแหละความรักครั้งนี้กำลังจะ สมหวังสำเร็จนะคะเนี่ยคุณจะได้รับความสุขแบบ มากๆนะคะนะเขาอาจจะทำให้คุณมีความสุข หรือความรักครั้งนี้นะคะ กำลังนำพาความสุขมาให้กับคุณก็ได้นะความอิ่มเอมใจเนาะ ไพ่ใบนี้ก็นึกถึงคนที่แบบ ทำอาหารอร่อยไม่ได้เนาะหมายถึงว่าหยุดนึกถึง คนที่ ทำอาหารอร่อยไม่ได้นะเนี่ย กินเก่งนะคะชอบอาหารอร่อยชอบทำให้คนอื่นกินอะไรพวกเนี้ยนะ มาดูสิ ความรักของเพื่อนๆดูสิ ความอภิรมย์นะคะความสุข ความสงบนะคะเนาะ ขอดูความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีกับคุณ คุณน่าจะไปทำให้เขาตื่นนะ ในเรื่องของความรัก เป็นความรู้สึกที่ เหมือนเขารู้อะว่าเขาได้เจอคนที่ใช่นะคะเขาได้เจอคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกสงบสบายใจนะคะเนาะ คนคนนี้อาจจะเก็บตัวมานานนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ก่อนหน้านี้นกมองว่าตัวเขาเองอะ ปิดกั้นปิดบังตัวตนเนาะไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกนะคะ เนี่ยเพราะว่าเขาเสียใจกับความรักมานะ ก็เป็นอะไรที่แบบ เขาก็เลยต้องกลัวนะ เขาก็เลยแบบต้องปกป้องตัวเองนะคะ ด้วยการกระทำต่างๆของเขา แต่การที่เขามาเจอคุณเนี่ย อย่างที่นกบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยมันเป็นจากที่เศร้าๆหมองๆเนาะ ดูจากสีไพ่นะ ดูสิเก็บตัวนะคะ ซ่อนเร้นคือแบบ ไม่เปิดเผยนะคะ แต่ตอนนี้คือ ดูสิเขามีพลังนะ เขามีความกระตือรือร้น เขามีใจที่อยากจะแบบ อยากจะรักนะคะ อยากจะเดินหน้า อยากจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ย นกมองว่าคุณเหมือนเป็นเชื้อเพลิงนะคะ เชื้อเพลิงอย่างดีนะคะ ที่แบบ กระตุ้นเขานะคะ คุณเป็นความสุข คุณเป็นพลังงานที่แบบ ทำให้ไฟในตัวของเขาเนี่ยมันถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นพลังงานแบบนั้น เขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์นะคะ เข้าสังคมเก่ง หรือว่ามีคนชอบเขาเยอะนะ หน้าตาดีบุคลิกดีนะคะ เป็นคน friendly ก็ได้นะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นกว่าเป็นพลังงานที่ happy ค่ะ เนาะ คุณทำให้เขามีความอยากจะพิชิต ความรักครั้งนี้นะคะ มีความอยากจะแบบ มีจิตใจที่แน่วแน่แล้วก็มั่นคง อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย คุณทำให้เขากล้าหาญนะ นกมองว่าไพ่ใบเนี้ยเนาะ กล้าหาญที่จะรักนะคะ กล้าหาญที่จะแบบทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อหัวใจตัวเอง นะ ศักดิ์ศรีนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่แบบ ดูเงียบนิ่งเนาะ มีความเป็นผู้นำเนาะ ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ มีความเป็นแบบเนี่ยท่านประธาน มีความเป็นบอส ดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความเป็นผู้นำเนาะ ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะ ซึ่งนกมองว่า สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็คือเขาอยากปกป้องคุณน่ะ เนี่ย อยากปกป้องหัวใจคุณ เขาอยากดูแลคุณอยากดูแลคนที่แบบเนี่ยคนคนนี้นะ เขาอยากทำให้คุณมีความสุข เขาอยากอยู่เคียงข้างคุณนะคะ มาดูซิไพ่สรุปนะคะขอดูไพ่สรุปสำหรับคลิปนี้เนาะนี่ดูสิโอ้ความรักที่อบอุ่นนะคะความรักที่มีกันและกัน นะความรักครั้งนี้อบอุ่นมากพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกันเสมอนะคะ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะต่างกันด้วยวัยด้วยภาษาด้วยเชื้อชาติก็ได้เหมือนกันเนาะ ก็คงมีการคิดวางแผนทำให้ความสัมพันธ์นี้มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ นะคือนกมองว่ามีการวางแผนเกิดขึ้นนะวางแผนเรื่องของความสัมพันธ์ทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้นะคะไปต่อได้นะคะแล้วก็ ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนคิดคนวางแผนเองก็ได้นะว่าจะทำยังไงนะคะบางคนอาจจะหมายถึงการขยับเข้ามาอยู่ใกล้กันมากขึ้นนะคะหรือทำอย่างไรที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย เราได้อยู่ใกล้กันมีความสุขร่วมกันนะคะ แล้วนกเห็นถึง คนที่เขาพร้อมจะ ทำงานหนักเพื่อความสัมพันธ์นี้นะคะด้วยความเต็มใจเหมือนมัน เป็นหน้าที่ของเขานะคะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะทำนะแม้ว่าจะยากอะอย่างเช่นถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้ยากใช่ไหม เขาก็อยากที่จะทำมันนะคะเขาก็จะคิดก็จะวางแผนที่จะให้คุณกับเขาเนี่ยนะ ได้อยู่เคียงข้างกันได้อยู่ใกล้ๆกันให้ได้นะคะเขารู้สึกดีอะค่ะที่มีคุณนะ เขาชอบที่จะมีคุณอยู่ใกล้ๆเขาเขาชอบที่จะ ไม่ต้องห่างจากคุณนะคะนกเห็นถึงความพยายาม หลายๆอย่างนะคะที่เขาจะทำเพื่อความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะคะเป็นไพ่ใบนี้นกมองว่า คุณอาจจะ หยุดอยู่ที่คนคนนี้แล้วก็ได้นะคะการหยุดพักเนาะหยุด อยู่ที่คนคนนี้นะคะแล้วก็เป็นความรู้สึกที่พิเศษที่ไม่เคยรู้สึกพิเศษ กับใครมาก่อนนะคะคุณทั้งคู่อาจจะเนี่ยแหละถึงเวลาแล้วที่จะต้องหยุดหัวใจไว้ที่นี่หรือว่าเป็นการ พักก็ได้นะคะการอยู่ด้วยกันอ่ะเหมือนเป็นความรู้สึกที่สบายเบานะคะเหมือนเราไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้อง พยายามอะไรเหมือนที่ผ่านมาคือมันเป็นความรู้สึกที่ เบานะคะ รู้สึกสบายใจที่มีกันและกันนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ต้องเหนื่อยอะไร คือในความรู้สึกอะนะเขาเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องไปต่อสู้กับคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่า ไม่ได้เป็นแบบความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อยมันหนักแบบที่เราเคยเจอนะคะ นกมองว่าถึงเวลาที่คุณจะได้ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ สบายๆนะคะ แล้วก็รู้สึกพิเศษต่อกัน นะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ ใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมคุณก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามจองคิวกันก่อนได้ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ